ครับ
รถไฟฟ้าสายสีชมพูแถวบ้านน้ำแข็งอะเส้นมีนบุรีไปทางแครายตรงนู้นอะ
เออๆเออๆครับนี่ๆ
คุณผู้ชมเหล็กที่มันเป็นรางของรถไฟฟ้ามันร่วงลงมา
ๆ เฮ้ย
อ้าว
ร่วงลงมาคือทับรถยนต์ด้วยนะแล้วมันมาเกี่ยวสายไฟ
เออ
ครับ
อุ้ยเสาไฟดึงมาด้วยอะค่ะเนี่ยที่ชี้ลูกศรแดงๆอยู่เนี่ยนะ อันนั้นอะคือคือเป็นราง คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนตีห้าค่ะเหล็กรางรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรีนะคะมันร่วงลงมาใส่รถของชาวบ้านก็ได้รับความเสียหายหลายคันเลยหลังคากระจกด้านหน้าแตกเสาไฟฟ้าแรงสูงนี่นี่นี่ดูสิหัก คือหักแล้วก็ล้ม จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ตรงหน้ากรมชลประทานปากเกร็ดค่ะ
อืม
ทีนี้จากการตรวจสอบรางเนี้ยที่เห็นพาดอยู่บนรถเนี่ยคุณผู้ชมอันนี้แหละมันคือรางรถไฟฟ้ามันอาจจะมันอาจจะเราอาจจะไม่เคยเห็นภาพกันนะนะ
อื้อฮือ
ครับ
ซึ่ง ลักษณะมันจะเป็นรางอลูมิเนียมขนาดกว้างสักประมาณสี่นิ้วหนาสักสองนิ้ว
อืม
เป็นเส้นยาวๆอะค่ะ หลุดมาจากจุดที่ยึดบนคานคอนกรีตสำหรับตัวรถไฟฟ้ามันตกลงมาใส่รถเก๋งรถกระบะโดนไปกี่คันสี่คันน่ะจอดอยู่ตรงหน้าตลาดพังเสียหายอย่างเนี่ย
อืม
Honda สีบรอน Honda สีบรอนรางอลูมิเนียมเนี่ยใส่ตกมาใส่หลังคาหลังคายุบนะกระจกหน้าแตกกระจกมองข้างซ้ายน่ะหลุด
ครับ
แล้วรางอลูมิเนียมเนี่ยมันยังไปเกี่ยวสายไฟที่พาด
โอ้โฮ นี่ไง
ที่พาดทางเนี่ยค่ะ
โอ้โฮ
เห็นไหม
เออ
ขวามือนะฝั่งขวานะ
เสามันเลยเอียงโย้มาอย่างงี้เลย
ครับ
ใช่มันไปรั้งดึงรั้งเสาไฟแรงสูงมันก็เลยทำให้เอ็นมาและนี่ที่ไอ้ขาวๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยค่ะพาดอยู่บนรถอันนี้เนี่ยแหละมันคือราง
อืม
เจ้าหน้าที่ต้องปิดเส้นนั้นอ่ะการจราจรด้านขวาปิดเลนหนึ่ง
ครับ
แล้ว รถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยเขาวิ่งออกมาจากต้นทางคือมีนบุรีจะมุ่งหน้าไปปลายทางแครายวิ่งมาตรงถึงหน้ากรมชลประทานปากเกร็ดแล้วมันเกิดอุบัติเหตุขัดข้องรางก็เลยหลุดร่วงลงมานี่ยังดีนะเนี่ยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ครับ
แล้วรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยจะวิ่งวิ่งไปหยุดนิ่งอยู่ตรงที่สถานีหน้าโรงเรียนนนทบุรีพิทยาคม
ครับ
ผู้โดยสารที่เขาอยู่บนขบวนรถก็เอาตรงลงละค่ะเพื่อความปลอดภัยทีนี้ ตอนนี้ตรวจสอบอยู่ว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรทำไมรางถึงหลุดลงมาเดี๋ยวช่วงสายๆเดี๋ยวรอดูติดตามความคืบหน้านี้ด้วยนะคะ
ครับ
นี่คือเขากำลังเปิดบริการยังไม่เก็บตังค์
โอ้โฮ
โอ้โ
น้องนมเย็นน่ะ
ใช่ปะเปิด
ฮ
คนอยากไปลองใช้กันน่ะ
ให้วิ่งเออ
เออ
ไม่น่าหล่นลงมาได้